สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zero to Profit Podcast ครับ ตอนนี้เราว่ากันด้วยเรื่องของเอกสารหักภาษีที่จ่าย หรือว่าใบ ห้าสิบทวิ หรือหนังสือรับรองการหักภาษีที่จ่าย ชื่อโคตรยาวเลย
ค่ะ
เอกสารนี้มีปัญหาเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นบ่อยๆ ไม่ได้
อืม
พี่เนี่ยฟรีแลนซ์ พูดไปน้ำตาไหลพูดไปปากไป พี่เป็นฟรีแลนซ์เว้ย เป็นไปที่ตามยากมาก คือเดี๋ยวนี้โชคดีนะ ลูกค้าน่ารัก ส่งไปรษณีย์มาให้ แต่มีช่วงหนึ่งช่วงโควิดอ่ะ อันนี้เมาส์เลย ไม่มา แล้วหายไปเลย คือเงินมานะ หักแล้ว
ใช่
เออ ไม่อยู่ ไม่มาแบบ ไม่มาแบบพี่ครับ แล้ว แล้วบางทีแบบกว่าจะมา มาทีเดียว ต้นปี
อืม
เออ ต้นปีหน้าแล้วแบบจำไม่ได้แล้วคืออะไร
ค่ะ
ถ้าไม่จดไว้นี่ คำถามคือ ปกติเนี่ยมันต้องให้ทันทีที่จ่ายเงินใช่ไหม เอาอันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อนสำหรับหลายคนที่สงสัยว่า เอ๊ะ ตกลงให้ตอนไหน ปกติฟรีแลนซ์เนี่ย หรือทำงานต่างๆระหว่างบริษัทกับบริษัทที่มีการหัก ให้ทันทีที่จ่าย
ใช่เนาะกฎหมายก็เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าแต่เมื่อไรแล้วถ้าเรามีการหักณที่จ่ายเราก็จะต้องเอาใบหักณที่จ่ายเนี้ยให้กับผู้ที่รับเงินด้วยอืม
ครับ อันนี้สำคัญมากๆ ทีนี้ให้แบบไหนได้บ้าง บางคนบอกว่าไม่สะดวกให้เลยอ่ะเนี่ยพี่ส่งไปรษณีย์สแกนมาได้ไหม
อืมคือสแกนก็ได้ยังดีกว่าไม่มี
คือจริงๆจริงๆถ้าสรรพากรซีเรียสอันนี้อันนี้พูดเลยถ้าสรรพากรซีเรียสครับสรรพากรไม่ให้นะ แบบสแกนไม่ให้ ต้องเป็นตัวจริง แล้วมีเซ็นชัดเจน
แต่หนูว่าหนูก็ไม่ค่อยเห็นด้วยว่ามันต้องเป็นตัวจริง
ใช่ พี่เอาอันนี้อันนี้ส่วนอันนี้คือแบบตีความแบบเคร่งครัด แต่ถ้าเกิดแบบมันนั่งดูหลักการจริงอ่ะ พี่ว่าถ้ามันหักแล้วนำส่ง คือจบ เอาจริงนี่พูดแบบขออภัยสรรพากร ไม่ต้องมีลายเซ็นก็ไม่เป็นไรนะ
อืมเพราะว่าต้นทุนในการส่งไปรษณีย์วันนี้พี่ไปส่งกี่บาท
เออ โอ้ยสามสิบห้าบาท แล้วแล้วสมมติได้ได้ค่าหักภาษีสมมติจ่ายเงินแค่พันหักสามสิบอืมไปเรียบร้อย
ถูกต้องก็เป็นเป็นต้นทุนของธุรกิจเนาะทั้งในฝั่งของคนที่จ่ายตังค์
ได้
เขาต้องส่งไปรษณีย์ให้เรา
ใช่
ฝั่งไอ้คนรับเงินก็คือจะเสียเวลาทวงแบบตัวจริงอ่ะ
ถูก
อืม
มันก็เลยแบบลำบากแล้วก็วุ่นวายซึ่งถ้าระบบมันดีอ่ะแต่ถ้าถ้ามีแบบออนไลน์ก็ e ไม่รู้แฮกก็จบแต่ถ้าเกิดไม่มีมันก็จะกลับมากระดาษแล้วก็จะมีความวุ่นวายแบบนี้นะครับทางแก้ไงต่อดี
ทางแก้ครับ
อ่าทางแก้ฝั่งแล้วฝั่งคนรับเงินนะคนจ่ายเนี่ยไม่มีอะไรคือทางแก้ของคนจ่ายคือจ่ายให้ตรงออกให้ได้คือจบฮะแต่ฝั่งคนรับเงินเนี่ยคือไม่มาสักทีอะพี่
ใช่ เออ
เดี๋ยวไง
คือถ้ารับเงินแบบเงินสดหน้างานเออเช่นแบบเอ้ยจ้างตากล้องมาเดี๋ยววันเนี้ยน้องทำงานเสร็จพี่ให้ตังค์อะไรแบบเนี้ย
สึกไว้คือไม่ได้ให้ตอนนี้ด้วยนะน้องน้องกำบัตรนะอ่ะสมมติว่าให้สมมติว่าให้ตอนนี้
สมมติว่าให้ตอนนี้หนูก็ต้องบอกว่าอ่าพี่คะหนูขอหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายมาด้วยได้ไหมอ่าถ้าถ้าพี่จะจะหักหนู แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่หักหนูก็เดี๋ยวหนูขอเต็มแล้วกันอะไรเงี้ยไม่ให้หนูอะไรเงี้ยขอเต็มแล้วกันได้ไหมอะไร
อืมก็ต่อรองสำหรับคนที่สนใจอบรมบัญชีออนไลน์กับ ซี พี ดี Academy ง่ายๆที่บ้านอย่าลืมกรอกโค้ด ซี พี ดี สิบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนจ่ายเงินนะครับคือมันยากเหมือนกันนะเว้ยอันนี้พูดแบบ จริงๆคนจ่ายคนรับเงินอ่ะมันไม่มีอำนาจพูดอะไรหรอก
ใช่
เอออันนี้มันเป็นระบบที่ตลกคือมันเป็นระบบที่ดีแหละในการเก็บภาษีล่วงหน้าแต่ว่ามันเป็นระบบที่ตลกคือเราจะไปมีปากมีเสียงอะไรด้วยวะ
มี
จริง
ซัปพลายเออร์บางคนคือเขารู้ว่าเราไม่มี choice
เออ
เขาก็บอกว่างั้นขอไม่หักที่จ่ายได้เปล่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
อืม
คือเราอ่ะเราก็ต้องบอกว่าอ๋อครับ <laughs> ใช่ไหมคือเราไม่มีปากมีเสียงไงเรียกคนรับเงินเนี่ยครับเอาเอาจะหักไหมฮะจะหักก็หักได้นะครับไม่หักก็ไม่หักนะครับคือจะทำอะไรบอกกูก็พอ
ใช่
เออมันก็เลยกลายเป็นแบบนั้นเนอะซึ่งมันก็เลยทำให้บางทีมันไม่ไม่ตรง
อืม
อืมทางแก้นั้นมีมีขอแบบ ให้มันดูดีว่าแบบเราสามารถจะแบบ พูดได้
ก็ยื่นหมูยื่นแมวเหมือนเดิมเนาะก็คือสมมติว่าเขาต้องการเรารู้เนาะว่าเขาต้องการใบเสร็จรับเงินจาก
อืม
นะคะส่วนเราก็ต้องการหนังสือรับรองการหักที่จ่ายจาก
ครับ
นะคะอย่างนั้นเนี่ยเราสองคนมาแลกกันไหมล่ะแฟร์
พูดจบ อันไม่พูดแล้วว่าขอนิดนึง แซมเตรียมใบรับเงินมาให้กูด้วยแค่เซ็น
ๆใช่ ใช่
ยาก เออแต่เข้าใจแต่คือคืออะไรเนี่ยแบบสมมติว่าพูดแบบซีเรียสแบบงั้นไม่ทำงานให้แล้วกันไม่ส่งงานให้
<chuckles> ค่ะ อืม
ได้ปะไปหน้างานเนี่ยสมมติว่าพี่อะพี่เป็นวิทยากรบรรยาย ไม่เอาหนังสือมาให้ผมไม่บรรยายวันนี้ ไม่ใช่ไม่มีทางไม่มีทางแต่นะ
ได้ต่อรอง
เอออำนาจต่อรองมันต่ำจริงเอาพูดแล้วเศร้าแต่ว่าทั้งหมดที่พูดมาคือเราจะบอกว่ามันเป็นเอกสารสำคัญเพราะนั้นพยายามต้องขอให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามคืออาจจะต้องมีเทคนิคแหละอาจต้องบอกเขาไปว่ามันจำเป็นกับเราอ่ะถ้าไม่มีตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปทำนู่นทำนี่ไม่ได้
อืม
ใช่ไหมก็ต้องบอก
ใช่คือบางที่อ่ะเขามีการขอคืนภาษี ใช่การขอคืนภาษีสรรพากรก็ต้องตรวจเอกสารแน่นอนเราก็อาจจะอ้างว่าเออเนี่ยเรามีนโยบายขอคืนภาษีทุกบาททุกสตางค์
ครับ อืม ครับ
งั้น
พี่ต้องออกมาให้หนูแล้ว
ให้เอาให้หนู
ไม่ไม่ปวดหนูได้หมดปัญหาเพราะไม่งั้นหนูก็ลำบากเนาะนี่คือสิ่งที่อาจต้องก็สุดท้ายมันก็คือการเจรจาต่อรองอ้อนวอนนะครับอันนี้พูดกันตรงๆแต่ว่าให้มันได้แล้วก็ทุกอย่างมันจะได้เคลียร์รวมถึงต้องบอกไว้ว่าสำหรับคนรับเงินถ้าคุณถูกหักภาษีไว้แล้วคุณไม่ได้เอกสารฉบับนี้เวลาคุณไปยื่นขอคืนภาษีกับสรรพากรจริงๆ แล้วคุณไม่มีให้เขาตรวจสอบ ภาษีที่คุณถูกหักไว้ใช้ไม่ได้
ใช่
อันนี้คือปัญหาของคุณจริงๆนะครับเลยเอาทำตอนนี้ขึ้นมาเตือนอ่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะเห็นในสคริปต์ข้อคิดที่อยากฝากไว้ สุดท้ายคือ
คืออาจจะไม่ถูกใจหลายคนแต่ว่ามันเป็นหน้าที่นะคะสำหรับทั้งคนที่จ่ายเงินเนี่ยเราต้องหักที่จ่ายแล้วก็ส่งหนังสือรับรองหักที่จ่ายให้คนรับเงินนะคะซึ่งสมมติว่ามันเป็นหน้าที่แล้วทุกคนก็ต้องทำนะและในฐานะคนรับเงินถ้าเราไม่อยากเจอเรื่องแบบเนี้ยกับใครก็แล้วแต่เราก็อย่าทำแบบนี้กับเขานะคะก็ทำให้ถูกต้องค่ะสบายใจที่สุด
ใช่ครับฝากไว้เลยครับและนี่คือ Zero to Profit Podcast ในตอนนี้นะครับถ้าคลิปนี้ประโยชน์นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ